สวัสดีครับ อุดมคติตามความหมายคือมโนภาพ หรือว่าความนึกคิดที่ถือเป็นมาตรฐานแห่งความดีความงาม ที่มนุษย์ถือเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตตน อันนี้ตามพจนานุกรมนะครับ แต่ว่าตามความเข้าใจง่ายๆ อุดมคติก็คือสิ่งที่ดีที่สุดตามความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์ อาจจะไม่ได้กำหนดเป้าหมายก็เป็นไปได้ แต่ว่าคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว และอุดมคติของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการรับรู้ประสบการณ์ทัศนคติรวมถึงสติปัญญาด้วย ผู้หญิงในอุดมคติแน่นอนว่าภาพที่ขึ้นมาในหัวนี้ปุ๊บปั๊บมากมายนะครับซูเปอร์โมเดล เอ วี ตัวท็อปนี่ลอยมาเต็ม สวยขาวหุ่นดีมีมิตินั่นคืออุดมคติ หันมามองชีวิตจริงกับสิ่งที่มีได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บุญแล้วละครับ ชีวิตจริงกับอุดมคติต้องเข้าใจ ผู้ชายในอุดมคติแน่นอนว่าต้องสูงขาวจมูกโด่งตาคมแล้วก็มีเงิน นั่นคืออุดมคติของผู้หญิงไทยส่วนมาก ซึ่งก็ไม่ได้ดูภูมิศาสตร์ของประเทศไม่ได้ดูสายพันธุ์เลยนะครับ ประเทศไทยร้อนขนาดนี้เนี่ยจะเอาขาวมาจากไหนล่ะครับ สูงจมูกโด่ง อันนี้กินข้าวเหนียว ลาบ ก้อย น้ำพริกอ่องเจียวบอง จะไปเอาแคลเซียมมาจากไหน ไปบำรุงดั้งให้มันโด่งขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พิจารณาจากสภาพแวดล้อมด้วย แนะนำให้ผู้หญิงไทยเนี่ยลดอุดมคติลงมานะครับ หันมามองผู้ชายกระทัดรัดผิวคล้ำ มีดั้งพอหายใจได้ อันนี้ก็น่าจะพอแล้ว ผู้นำในอุดมคติต้องเก่งฉลาด มีคุณธรรมเสียสละซื่อสัตย์อดทนมีความรู้ดูแลประชาชน นั่นคือผู้นำในอุดมคติ แน่นอนว่ามันคือ rare item ถ้าสังคมไหนมีผู้นำแบบนี้ รุ่งโรจน์รุ่งเรืองสถาพรอมรรัตน์รัตนวาปีศรีสยาม การได้ผู้ใหญ่บ้านแบบนี้ต้องบุญถึงจริงๆนะครับ แน่นอนว่ามันเป็นอุดมคติ ในชีวิตจริงได้ผู้นำที่พูดรู้เรื่องสื่อสารเข้าใจก็พอแล้วสลับทุกวันนี้ อุดมคติก็คืออุดมคติที่อุดมไปด้วยมโนภาพและก็จินตนาการความอยากได้อยากมีสรุปแล้วนะครับ อุดมคติมันก็คือความฝันนั่นเอง ตั้งแต่ที่อาณาจักรฉินนี่รวบรวมแผ่นดินส่วนใหญ่แล้วก็เป็นรากฐานของวัฒนธรรมจีนขึ้นมาผ่านกาลเวลาผ่านความลำบากนี้มามากมายนะครับ กว่าจะเป็นประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเหมือนทุกวันนี้ ความเจ็บปวดที่มันฝังใจชาวฮั่นก็คือความพ่ายแพ้ แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับคนภายนอก จนสิ้นชาติหลายครั้งต่อหลายครั้ง เมื่อกลับมาได้เนี่ยต้องยิ่งใหญ่จะไม่แพ้ให้ใครอีก นั่นคืออุดมคติของจีนนะครับ จีนนี่เร่งพัฒนากองทัพโดยเฉพาะกองทัพอากาศ ตั้งแต่ร่วมมือกับโซเวียตนำมิกยี่สิบเอ็ดนี่มาผลิตเองนะครับ พัฒนาเครื่องบินเองโดยซื้อเครื่องยนต์มาจากอังกฤษ ซื้อมาจากรัสเซียก็มี จีนนี่ต้องการองค์ความรู้เพื่อผลิตเองนะครับนำมาซึ่งการก๊อปปี้การที่จีนทำแบบนั้นเราต้องทำความเข้าใจนะครับจีนนี่ต้องการจำนวนมากถ้ารอซื้ออย่างเดียวเนี่ยจำนวนการผลิตไม่ทันหรอกครับและทรัพยากรที่จีนมีก็เพียงพอที่จะทำได้จึงต้องการที่จะทำเองแต่ว่าสิ่งที่จีนยังขาดอยู่ก็คือองค์ความรู้นะครับและจีนก็พัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างมากโดยได้รับความช่วยเหลือจากหลายทางโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปนะครับแต่ว่าโดนตัดความช่วยเหลือไปจากเหตุการณ์จัตุรัสเทียนอันเหมินหลังจากนั้นจีนจึงเข้าหารัสเซียที่แอดมินเล่าเรื่องนี้นะครับอยากบอกว่าเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปเนี่ยอยู่ในจีนนี่ไม่น้อยนะครับอันนี้รวมถึงเทคโนโลยีจากอิสราเอลด้วยเราจะมองว่าจีนนี่ก๊อปปี้อย่างเดียวนี่ไม่ได้เรามองจากความเป็นจริงนะครับแม้ว่าทุกวันนี้ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยจะตึงเครียดแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วนะครับก็มีช่องทางในการถ่ายทอดที่กันอยู่ผ่านการลงทุนของบริษัทสหรัฐอเมริกาในจีนตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาสร้างเครื่องบิน stealth นะครับอย่าง F ยี่สิบสอง Raptor นี้ขึ้นมาและเครื่องบิน stealth นี่แหละครับกลายเป็นอุดมคติของจีนที่ต้องการมีเครื่องบิน stealth โดยยึด Raptor นี้เป็นไอดอลแต่ว่าไอเดียของจีนยังไปไม่ถึงในตอนนั้นนะครับ จีนตั้งโครงการขึ้นมานะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็คือช่วงพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนั่นเลยครับก็คือโครงการ เจ เอ็กซ์ เอช จนมาวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันสิบเอ็ด หรือว่าพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เครื่องบินในโครงการนี้ก็ได้ขึ้นบินเป็นครั้งแรกนะครับมันก็คือ เจ ยี่สิบ เครื่องบินจีนจะขึ้นต้นด้วย J J นี่มาจากเจียนแปลว่าทำลายหรือว่าโจมตีนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Fighter ก็คือ F นั่นเอง F สิบสี่ F สิบห้า F สิบหก นี่เป็นต้นนะครับ J ยี่สิบ ตั้งโครงการนี้มานานเอา Raptor นี่เป็นตัวตั้งแต่ว่าระหว่างการพัฒนานะครับสหรัฐอเมริกาสร้าง F สามสิบห้า และจีนก็ได้เทคโนโลยีบางอย่างมาจาก F สามสิบห้า จึงเอามาใส่ใน J ยี่สิบ นะครับจีนกำหนดให้ J ยี่สิบ เนี่ยเป็นเครื่องบินรบหรือว่า Stealth Fighter Jet จีนให้ชื่อ J ยี่สิบ ว่าเว่ยหลงนะครับแปลว่ามังกรผู้ยิ่งใหญ่ในภาษาอังกฤษก็คือ Mighty Dragon แต่ว่านาโต้ไม่คิดแบบนั้นนะครับนาโต้จัดประเภทของ J ยี่สิบ นี่เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นหรือว่า bomber นาโต้ตั้งชื่อให้ J ยี่สิบ ว่า Black Eagle แปลว่าอินทรีดำนะครับเรื่องการตั้งชื่อของนาโต้มีกฎเกณฑ์อยู่นะครับขึ้นต้นด้วย F หรือว่า Fighter ก็คือเครื่องบินรบขึ้นต้นด้วย B ก็คือ Bomber ก็คือเครื่องบินโจมตีภาคพื้นนะครับ J ยี่สิบ นี้ไม่มีปืนกลอากาศมาให้ J ยี่สิบ มีช่องเก็บอาวุธเราก็จะเห็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแน่นอนว่ามันรบกลางอากาศได้นะครับแต่ว่าลักษณะโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องบินรบแบบจ๋าสายบูที่จะไป dogfight กับใครขนาดนั้นปืนก็ไม่มีนะครับอุดมคติของจีนก็คือบินขึ้นไปไม่มีใครเห็นยิงขีปนาวุธจากระยะไกลศัตรูตายแล้วก็กลับบ้านง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงนะครับขีปนาวุธระยะไกลไม่รับรองผลมีโอกาสหลบได้ด้วยอุปกรณ์ที่มากมายเครื่องบินรบไม่ได้ติดขีปนาวุธระยะไกลนี่อย่างเดียวนะครับมีระยะใกล้นี่ติดไปด้วยแล้วก็ระยะใกล้ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรก็มี ไอ อาร์ เอส ที นี่ตรวจจับ stealth ก็ไม่รอดนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วและขีปนาวุธระยะใกล้แสวงความร้อนเนี่ยมีโอกาสสำเร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นเป็นเหตุให้เครื่องบินรบเนี่ยต้องมีปืนขาดไม่ได้เรื่องนี้ประสบการณ์นี่สอนสหรัฐอเมริกามาแล้วนะครับ เจ ยี่สิบ นี่ไม่มีปืนนะครับถ้าขีปนาวุธพลาดยิงหมดไปแล้วเนี่ย เจ ยี่สิบ ก็จะโดนไล่ทุบนี่อย่างเดียวมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเรื่องนี้จีนก็เริ่มคิดความได้เปรียบจริงๆของ เจ ยี่สิบ ก็คือโจมตีภาคพื้นมากกว่าการรบกลางอากาศนะครับจีนนี่เริ่มปรับ เจ ยี่สิบ ไปทำงานร่วมกับ เจ สิบหก แล้วก็ เจ สิบ โดยใช้ เจ ยี่สิบ นี่เป็นศูนย์บัญชาการอาศัยเรดาร์แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ดีนะครับและให้ เจ สิบ ที่มีความเร็วเนี่ยคุ้มกันรอบนอกใช้ เจ สิบหก นี่บรรทุกให้ใช้เรดาร์ของ เจ ยี่สิบ นี่ล็อกเป้าจีนจัดกองบินไปแบบนั้นนะครับแต่ว่าความสามารถของ เจ ยี่สิบ นี่มีมากกว่านั้นก็คือการโจมตีภาคพื้นและแล้วนะครับจีนก็สร้าง เจ ยี่สิบ รุ่นสองที่นั่งนี่ออกมามันฝืนไม่ไหวแล้วครับถามว่าที่นั่งเดียวเนี่ยโจมตีภาคพื้นได้ไหมมันก็ได้นะเลยครับแต่ว่าภาระนักบินนี่จะเยอะประสิทธิภาพไม่ดีมากนักความเสี่ยงสูงด้วยสองที่นั่งทำการโจมตีภาคพื้นได้ดีกว่านะครับนักบินที่หนึ่งก็บินไประมัดระวังเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามนักบินที่สองควบคุมอาวุธในการโจมตีแยกหน้าที่กันนะครับจะได้ไม่มาพะวงหน้าพะวงหลังซึ่ง F ยี่สิบสอง Raptor ก็มีแผนจะทำสองที่นั่งเหมือนกันแต่ว่ายุติโครงการนี้ไปก่อนนะครับ เจ ยี่สิบ สองที่นั่งจะเรียกว่า เจ ยี่สิบ บี นะครับมีการปรับปรุงอุปกรณ์แล้วก็เรดาร์ที่ใช้ในการโจมตีภาคพื้นมันซับซ้อนกว่า เจ ยี่สิบ ที่นั่งเดียวแน่นอนนะครับและแน่นอนครับน้ำหนักมันเยอะกว่าปัญหาของจีนก็คือเครื่องยนต์กำลังพัฒนาอยู่ซึ่งก็น่าจะเพิ่มแรงขับขึ้นมาได้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยต้องกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง Put the right man on the right job กับ เจ ยี่สิบ เอามาโจมตีภาคพื้นนี่ถูกต้องแล้วนะครับ เจ ยี่สิบ ไม่มีความคล่องพอที่จะรบกลางอากาศให้ออกมาดีได้การใช้ เจ ยี่สิบ รบกลางอากาศอันนี้มันเป็นอุดมคติของจีนเท่านั้นนะครับ